วันนี้เป็นวันที่ 7 พฤศจิกายน 2565 ติดโควิดตั้งแต่เมื่อวานคือวันที่ 6 ตอนนี้เป็นวันที่ 2 อาการเมื่อวานก็ ตอนเช้ายังแค่เจ็บคอนิดหน่อยแล้วก็ทรุดเร็ว จนเริ่มปวดเนื้อปวดตัวครั่นเนื้อครั่นตัว หายใจเริ่มลำบากนิดหน่อย เหมือนจะมีขี้มูก อาการเหมือนกับไข้หวัดใหญ่ ดูคล้ายๆจะมีตัวลุมๆ แต่วัดดูก็ไม่ค่อยมีไข้ อาการหลักๆก็ไม่ได้มีอะไรมาก จนทุกข์ทรมานเกินกว่าจะรับได้ แต่การเจ็บป่วย มันเป็นประโยชน์ มันเป็นประโยชน์ตรง ก็แรกมันทำให้เรารู้สึก ว่าการเกิดการตายเนี่ย มันแค่พลิกฝ่ามือ คนตายจากโควิดเยอะแยะ ไม่ได้บอกว่ากลัวเกินเหตุ แต่ถ้าเรานำสิ่งนี้มาใช้ประโยชน์ เป็นมรณสติซะ คือตายก็ตายไป ทุกคนที่เป็นโควิดจะรู้ว่าการปวดเนื้อปวดตัวเนี่ย หรือว่าคนที่เคยเป็นไข้หวัดใหญ่ก็จะรู้ ว่า มันก็ปวดแบบเดียวกันมันทรมาน ตรงมันปวดมันลุกมันเดินเหิน ลำบาก มันลุกไม่ค่อยขึ้นแล้วก็เวียนหัวบ้านหมุนอะไรก็ว่ากันไปนะ แต่ความจริง การเจ็บป่วย หรือการไม่เจ็บป่วย เราจะบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เจ็บป่วย พอถึงวันที่เจ็บป่วย ความจริงมันไม่ได้มีความเจ็บป่วยหรือไม่เจ็บป่วย มันก็เป็นสิ่งเดียวกันนะ เราไม่ต้องไปตั้งอะไรขึ้นมา เหมือนกับ เราเป็นเจ้าของรถ แล้วเดี๋ยวรถก็ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องดูแลเดี๋ยวก็เกิดอุบัติเหตุพังชน การพังชนไม่ใช่เรื่องซวยหรือไม่ซวย มันเป็นส่วนหนึ่งของการที่เรามีรถนะ ถ้าเราเห็นตามความจริงก็ไม่มีใครทุกข์กับมันนะ การเกิดขึ้นมาก็มีแต่เจ็บมีแต่ป่วยมีแต่ไม่เจ็บไม่ป่วยแล้วก็ตั้งชื่อขึ้นมาเอง ความจริงก็สิ่งเดียวล้วนนะ ที่ถ้าเรายอมรับไปตามจริง ว่า มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ต่อให้ มันจะตายไปมันก็ตายไป ใจที่ไปฝืน มันก็เป็นใจเฉยๆกายก็ไม่ได้ถาม คือถ้าเขารับไม่ไหวกายเขารับไม่ไหวเขาก็แตกทำลายไป ใจต่างหากที่ไปยึดโยงไว้มันก็ทำให้เมื่อปล่อยใจมันก็ปล่อยกายไปด้วยนะ ขอให้ทุกคนเห็นอย่างนี้นะ เราไม่ได้มาปล่อยกายก่อนแล้วเราก็มาปล่อยใจอะไรหรอก สุดท้ายของที่สุดเนี่ยมันก็ปล่อยใจทั้งนั้นแหละ ใจที่ยึดถือตัวมันเอง ที่เรียกว่าวิญญาณพระเจ้าถึงได้ตรัสว่าวิญญาณดับ ก็ถึงที่สุดแห่งทุกข์ คำว่าวิญญาณดับไม่ใช่เราไปดับอะไรวิญญาณ แต่มันไม่เห็นผิดนะพอมันไม่เห็นผิดมันก็เห็นความเป็นธรรมชาติธรรมดา จะป่วยจะไม่ป่วยจะกายนี้จะเป็นยังไงกายนี้ก็เป็นอย่างนั้นละ ไม่ต้องเหมือนใครไม่ต้องไม่เหมือนใครใครเป็น ทำไมก็ยังหายได้ทำไมเราเป็นถึงจะได้กลัวอะไร ไม่ต้องไปกลัวอะไร ยอมรับความจริงมันจะเป็นอะไรก็เป็นไปนะ ถ้าโดยวัตถุประสงค์ว่าผมอัดทำไมผมไม่ได้จะบันทึกหรอกเพราะว่าโควิดใครๆเขาก็เป็นกันเยอะแยะ เราไม่ได้มาเอาอาการของโรค แต่เรามาดูเรื่องอาการของจิต หรือว่าการที่เรา จะวางจิตวางใจในขณะที่เราเจ็บป่วย อะไรมันจะดีถ้าตัวเองเจ็บป่วยซะเอง มันก็เข้าใจความจริงไม่ต้องไปทำอะไร คือธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้เกิดแก่เจ็บตายเราก็พูดกันมาตลอด แต่พอเราเจ็บขึ้นมาเราจะไม่ให้มันตาย ก็มีแต่ในใจของเราแค่นั้นแหละ ที่บอกว่าจะไม่ให้มันเป็นอะไรนะ แล้วก็ ถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อคนที่กำลังป่วยไม่ต้องโควิดหรอกจะเป็นมะเร็ง หรืออยู่ในช่วงระยะสุดท้าย จะเจ็บปวด จนทนไม่ไหว อาการปวดมันคืออาการปวดคือสภาพของการปวดมันไม่ใช่เราปวด กายมีผลก็ส่งมานะเป็นความรู้สึก ความรู้สึกนั้นเราก็ไม่ต้องไปยึดไปถืออะไรถ้าไม่ไหวก็อยู่กับลมหายใจบ้าง เป็นที่พึ่งที่อาศัยไป นอนฟังธรรมบ้างนะ อย่างเช่นพระสูตร คิริมันทนทสูตร อันนั้นก็ท่านคิริมนนท์ก็นอนเจ็บป่วยนะ ฟังจนกระทั่งบรรลุธรรมหลุดพ้น หรือแม้แต่ใน พระสูตรหรือว่าแม้แต่คำท่านพุทธทาส ที่ไปเยี่ยม คนต่างๆหรือเคยเทศเอาไว้ ทำสำหรับ ผู้เจ็บไข้อะไรอย่างเนี้ยนะ ก็จะได้ประโยชน์ เราฟังตอนที่เราสภาพเราดีๆเราฟังไม่ค่อยเข้าใจ แต่ถ้าวันที่เราเจ็บป่วย วันที่ร่างกายทรุดโทรม เราฟังแล้วเราจะ เข้าไปลึกซึ้ง ถึงแต่ละคำแต่ละคำ กาย มันไม่สามารถทำให้ใจเป็นอะไรได้หรอก ถ้าใจไม่เข้าไปยึดถือกายนะ ฟังดู ง่าย แต่ทุกคนทำได้แล้ว ขณะที่อยู่กับลมหายใจก็มีที่พึ่งที่อาศัย ไม่เข้าไปเกาะกับกายมากถึงแม้จะเป็นกายลมก็ตาม แต่มันก็ส่งผลเป็นอุเบกขาอารมณ์ จากนั้นค่อยเห็นความจริง เห็นความจริงไป เราจะสังเกตว่าถ้าเรามีธรรมชาติในการยึดถือ กายยึดถือใจเนี่ย เมื่ออาการมันดีขึ้น เราก็จะรู้สึก พอใจ เป็นสุข ถ้าอาการมันแย่ลง ทุกข์ทรมานขึ้น เราก็ไม่พอใจเราก็เป็นทุกข์ นั่นแน่นอน ดูยังไงก็เห็น ก็เข้าใจ ว่าเรายึดถือใจ ใจก็ไปยึดถือกาย แต่ทุกคนก็จะบอกว่ามันก็ไม่ง่ายอย่างที่พูด ที่การ ที่จะทำให้ตั้งมั่นขึ้นมาก่อนนะ ก็คือ ให้ จิตอยู่ในฝ่ายกุศลเอาไว้ ก็ตั้งมั่นเอาไว้ เรื่องทั้งหมด มันอยู่ที่จิตยึดถือตัวเองนะ ด้วยความไม่รู้ จิตมันยึดถือตัวเอง มันก็ไปก่อวิญญาณขึ้นมา เห็นอะไรก็เป็นพอใจไม่พอใจ จากนั้นก็ยึดถือกาย ยึดถือคำพูด ยึดถือใจตัวเอง ก็เกิดแต่ความไม่พอใจกับพอใจ เรื่อยไป ไข้ขึ้น ไม่พอใจพอไข้ลดก็พอใจ อาการเริ่มดีขึ้นใกล้จะหายก็พอใจ ความจริง หายไม่หายมันก็ไม่ได้ขึ้นกับใจอะไรของเราเลย แต่ถ้าเราอยากหายเนี่ย มันก็จะเป็นทุกข์ อยากนำมาซึ่งทุกข์ อยากก็คือตัณหาตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เราไม่ต้องอยากหาย มันเหมือนกับเรา มาเข้าคอร์สปฏิบัติ ไม่ต้องอยากให้ถึงวันสุดท้าย วันสุดท้ายมันถึงมันเอง อยากไปก็ทุกข์ หรือไม่อยากกลับก็ทุกข์ เพราะฉะนั้นก็เป็นธรรมชาติที่เรามองเห็น รถติดไฟแดง เราจะทุกข์ทำไม รถติดไฟแดง เหมือนกัน ถ้าเราไม่ทุกข์ตอนที่รถติดไฟแดง ตอนไฟเขียวเนี่ย เราก็ไม่ต้องดีใจ จะได้ไปสักที ก็ถ้าเราไม่ทุกข์ตั้งแต่ไฟแดง มันจะไปดีใจไฟเขียวทำไม มันก็เข้าใจธรรมชาติความเป็นจริง จะติดนานติด แป๊บเดียวจะติดยังไง มันก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เราก็ไปควบคุมอะไรไม่ได้ พอปล่อยวางก็เหมือนกันกับกายเนี้ย กายนี้มันก็สู้ของมันตามรูปแบบของมัน ทำงานเขาก็ทำไปตามกระบวนการของเขา ก็มีกระบวนการของเซลล์ที่จะดูแลจัดการ เชื้อมันรุนแรงเกินที่ก็รับไหวมันก็แตกทำลายไป แต่ถ้าเขาเอาอยู่ ก็ ไม่กี่วันมันก็คงดีขึ้น ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไร รวมถึง อย่างที่เคยบอกกับทุกคนว่ามันจะมีวันหนึ่งนะ ที่เราป่วยแล้วเราไม่สามารถกลับคืนมาได้ เราจะตายในวันที่เราป่วย ซึ่งทุกคนจะคุ้นเคยกับป่วยแล้วก็หาย ดังนั้นในวันที่ เราป่วยแล้วเราไม่หายอีกแล้วเนี่ย ใจของเราจะกลายเป็นทุกข์มากนะ เพราะมันจะต้าน มันไม่ยอมรับความจริง ไม่ว่ากี่เหตุผลที่มันดังขึ้นมาในใจนะ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ ฉะนั้นการยอมรับความจริงจะทำให้เกิดความสุขสงบเย็น เป็นธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น ธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น การฝืนธรรมชาติคืออะไร ก็ได้ฝืนแต่ใจ เราก็รักษาเท่าที่รักษาได้ เราก็ทำดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ แต่มันจะเป็นอะไรก็เป็นไปเถอะ แต่ละคนที่กำลังเจ็บป่วย หรือนั่งฟังเฉยๆ ก็ให้ได้ข้อคิดนะ มันไม่ต้องไปดีใจ หรือมันไม่ต้องไปเสียใจ กับการเปลี่ยนแปลง ที่มันเปลี่ยนแปลงไปตลอด มันไม่ใช่เราเปลี่ยนแปลง มันเป็นการเปลี่ยนแปลง แล้วก็อย่าให้เราเข้าไป ยึดถือสิ่งนั้น ปัญหามันอยู่ที่จิต จิตมันยึดถือตัวเอง มันถึงไปยึดทุกอย่าง นะ ทีนี้ทำยังไงก็คือเอาความรู้เนี่ยใส่เข้าไปเรื่อยๆ จิตก็จะเริ่มคลายความเห็นผิด จากนั้นการปฏิบัติภาวนาอานาปานสติก็ดี ก็จะช่วยทำให้ พ้นไปจาก การยึดถือ ได้ในที่สุดนะ อย่างน้อย ในการเจ็บป่วยแต่ละครั้งไม่มีความทุกข์มากนัก นั่นก็จะเป็นบทเรียนที่สอนเราไป นะ เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะ เผื่อจะได้เป็นประโยชน์กับใคร